สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Roblox map Doors หรือว่า map ประตูนั่นเองครับผมนะ ชื่อ map นี่เรียกซ้ำไม่น่าเล่นเลย <laughs> map ประตู เออผมได้ยินจากหลายท่านบอกมาว่านี่เป็นหนึ่งใน map Roblox ที่ค่อนข้างน่ากลัวผมนะ ท่านก็รู้ว่าผมนี่ ทนความน่ากลัวไม่ได้ต้องหาเล่น <laughs> เอ๊ะ แต่ก็โอเคมาลองดูกันนะผมนะ อ๋อ เช่นเคยก็คือขึ้น เฮ้ย แต่ว่ามันสวยนะ map เออ เปิดมานี่ map ก็สวยเลย แล้วก็แน่นอนว่ามีลิฟต์ขึ้นจะเล่นกี่คนใช่ไหม ผมคนเดียวโซโล่อยู่แล้วผมนะ เราก็จะนั่งลิฟต์เดี่ยวไปแล้วกัน เข้ามาสวยนะ ยังไม่รู้ต้องเจออะไรบ้างครับผมนะ แต่ลิฟต์นี่ยังเท่ มาดูกัน ที่รู้มาคร่าวๆรู้สึกว่ามันจะเป็นด่านๆประมาณนั้น โอ้มีภาพเราอยู่ด้วย แต่ว่าการมุมมอง เอฟ พี เอส ไปแล้วผมนะ โอเค คืออะไรกด E อ่ะ อ๋อ ตัดหรือเปล่า skip สงสัย เออ เฮ้ย สวยนะ เข้ามานี่ดูไม่ใช่ Roblox ครับผมนะ ดูว่าเกม Steam ภาพอารมณ์คล้ายๆ Bendy the Ink เลยเลยผมคิดไปเอง เออ ประมาณนั้นเลย อะไร Crouch อ๋อ โอเค ขอบคุณที่บอก เข้ามาเอากุญแจ โอ้โห เฮ้ย ภาพมันสวยจริงๆนะ ทำเล่นไป ก็จะมาไขนี่ กดค้างไว้ โจ๊ะ โอ้ ภาพมันสวยจริงๆนะ ในระดับ Roblox นี่สุดยอดมากอะเจาะ ไม่มีอะไรอะเจาะ ไม่มีอะไรอะเจาะเจาะเจาะ หรือว่ามีตู้ไม่ทันเห็นไอ้นั่นข้างล่างสุดอะมันนั่นปะ ไม่ได้อ๋อไม่เกี่ยวงั้นก็ปล่อยไปแล้วกัน ไปได้ไหมต้องใช้กุญแจไหมโอเค ตู้นี้เข้าไปซ่อนได้ใช่ไหมโอ้โห กูต้องหลบใครวะเนี่ย <laughs> โดนแน่นอนเดี๋ยวกดออกไงกด E เข้ามา แล้วกดเดินก็จะออกได้เลยโอเคซ้อมไว้ผมนะผมว่าเดี๋ยวมันต้องเจออะไรสักอย่างแน่นอน จดหมายรักเพียบเลย แปลว่าเจ้าของบ้านนี่แม่งเสน่ห์แรง <laughs> เกี่ยวไหมไม่น่าเกี่ยวโอ้มีตังค์ด้วยเหรอโอ้เก็บตรงเก็บตังค์อะไรก็ว่าไปโอเค นะตอนนี้ยังไม่เจออะไรอะผมนะ แต่เห็นตู้ให้แอบเยอะมากตูต้องแอบแน่นอนเลยประเด็นคือจะแอบทันไหมค่อยว่ากันอีกที อืม นอกจากประตูแรกแล้วก็ไม่มีอะไรล็อกเราก็เดินไปเรื่อยๆนะ ผมไม่รู้ผมพลาดอะไรไปหรือเปล่าแต่ช่างมันก็แล้วกัน แต่แบบมันสวยมากจริงเนี่ย ยังทึ่งไม่หาย โอ้ เข้านี้ได้ปะเข้าได้จริงด้วย อ๋อ มันปิด มันก็ ตอนนี้น่าจะเป็นการซ้อมๆมั้งที่ว่าไปไม่มีไฟชงไฟฉาย เออ นี่น่าจะเป็นแบบว่าชิลๆ ให้ซ้อมเล่นไปก่อน ยังไม่ยากไม่อะไรมาก สักพักเดี๋ยวน่าจะเริ่มมาแล้ว ตอนนี้ยังไม่เห็นใครครับผมนะ เดี๋ยวคงไปเรื่อยๆ ห้องปิดหมดเข้าห้องนี้ เออ มันก็ทำเป็นทางให้เดินไปเรื่อยๆครับผมนะ ค่อนข้างที่จะไม่ซับซ้อนเลยมาก ก็ยังเดินไปเรื่อยๆได้ ยังไม่เจออะไรเลย เริ่มจะกังวลแล้วมันจะโผล่มาตอนไหน ไม่รู้อะไรจะโผล่มา โอ้ สับ สับแล้วไงต่อ ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลง เอ่อ ฮะ ฮะ <laughs> สับไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้น เอ๊ะ ข้างบนเหรอ ข้างบนมั้ง สับตรงนี้แล้วข้างบนมันจะเปิดมั้ง ให้เดา อ่า จริงด้วย เปิดลูกกรงครับผมนะ โอเค ตอนนี้รูปแบบเกมนี่แลดูเริ่มจะไม่ใช่ horror แล้วเป็นเป็นเกมลับสมอง หาทางออกไปเรื่อยๆ เออ ตกใจหมด เออว่าโอ้โอ้คันโยกอีกรอบนึง เฮ้ โอเค ไปเรื่อยๆครับผมเนี่ย เสียงอะไร เสียงเหมือนเครื่องยนต์ หรือเสียงฝนตก อืม เนี่ยสวยมากเลย <laughs> ไม่บอกว่า Roblox นี่ไม่รู้จริงๆเนี่ย โอ้ มันเริ่มจะสยองขึ้นหรือเปล่าตัวคิดเอง ทำไมมันมืดอีกมองไม่เห็น มองไม่เห็น มองไม่เห็นอะไรเลย เออ โอ้ยหันมาจากไหนวะ The fuck man เมื่อกี้ตัวอะไรไม่รู้ โผล่มาจากไหนคืออะไร มันมองไม่เห็นอะไรเลย มันโผล่มาอย่างนี้ก็ได้เหรอวะ ไอ้โกงนี่ เฮ้ออะไร เอ๊ะ อะ ตัวอะไรเนี่ย อ๋อ คุณตาย เมื่อกี้ unlock achievement ตายครั้งแรกครับผมเนี่ย you ตาย to rush คุณตายเพราะรัดเหรอ พยายามมองคิว ที่อาจจะเป็นคำใบ้ ว่ามันจะโผล่มายังไงเหรอ The fuck man ตายเพราะรัด ไปถึงประตูที่สิบสาม ฮ่า มีการเกิดใหม่ด้วยผมอาจจะต้องใช้ตัง ที่เราหาได้ปะไม่แน่ใจเหมือนกัน เหมือนเล่นกับเพื่อนจะได้โบนัสด้วยเนี่ย น่าจะเหมาะการเอามาเล่นหลายๆคนเลยอืม You time rewind land out ก็เล่น play again ถ้า play again ต้องเล่นใหม่แต่แรกเลยปะ ผมยังงงอยู่เลยผมตายได้ยังไงเกิดอะไรขึ้น <laughs> มัวแต่เดินมันเพลิน อืม ต้องเล่นใหม่เหมือนเดิมไหมทุกอย่างทำเหมือนเดิมแบบนี้ อะไรเนี่ย มี speed boost break any time lockpick อืม ไม่ต้องเนี่ยธรรมดานี่แหละ ใช่นะน่าจะเหมือนเดิม หยิบกุญแจเหมือนเดิมเป๊ะเลยแค่ไม่มีวิ่งเหรอ น่าจะไม่มี เนี่ยมีตู้ให้แอบตั้งเยอะแต่ตอนแรกไม่เจออะไรเลย กว่าจะเจอก็ตอนนู้น เออ มันทำตู้ให้แอบเยอะเหมือนกับมันจะโผล่มาไม่ไม่โผล่มาอีกนานนู้นกว่ามันจะโผล่มา เฮ้ ตรงนี้มีล็อกด้วยเหรอ เฮ้ เดี๋ยวนะนี่มันห้องใหม่ป่ะ ผมไม่เคยต้องหากุญแจตรงนี้เพราะมันเปลี่ยนไปเหรอ มันจะเปลี่ยนไปทุกครั้งที่เล่นเหรอ ชีหายแล้ว <laughs> รู้สึกมันเปลี่ยนไปหรือเปล่า ตอนแรกเราได้ไขห้องนี้เหมือนจะไม่ได้ไขนะ อ๋อนี่ไงเลขประตูก็จะบอกว่าเราผ่านกี่ประตูแล้วเจ็ดแปดอะไรก็ว่าไป อืม แต่บางประตูก็ไม่มีเลข นู่นประตูตรงนั้นมีเลขแต่ว่าต้องใช้กุญแจใช่ไหมว่าเชีย งั้นเราต้องหากุญแจเพื่อมาไขตรงนั้นนะผมเนี่ย กุญแจอยู่ที่ไหน เคลโอ้ เก็บตังมา นี่อะไร อ่ะอ่ะ แอบใต้เตียงก็ได้เหรอ โอ้โห แอนิเมชันนี่ค่อนข้าง smooth นะผมนะ วิ่งเข้าไปแอบใต้เตียงอย่าง smooth ชวบอย่างไว โอเค ตอนนี้เราหากุญแจไปห้องถัดไปผมนะ ไม่รู้อยู่ที่ไหน นี่ใช่ไหม อืม เปิดมานี่ อยู่แถวนี้ปะ โอ้ เจอแล้ว งามงด เราก็จะเสียบทันทีประตูแปด let's go ตายเพราะลัชเหรอ แปลว่ามันจะมีหลายตัวใช่ไหม ถ้ามันพูดแบบนี้แปลว่าอาจจะไม่ได้มีแค่ตัวเดียว ที่ทำให้เราตายได้อะไรอย่างนี้ แต่เมื่อกี้คือมันมืดมาก เหมือนโดนโกงในชอบกล เออ ตรงนี้ยังพอมองเห็น โอ้ เอ๊ะ มันมีทางลับเลยปะวะ เตาผิงนี่คืออะไร มุดเข้าไปไม่ได้ เออ เอ๊ะ เอ๊ะ นี่ต้องปลดล็อกอะไรปะ นั่นไงว่าแล้ว เออ ต้องหมุน อ๋อเดี๋ยว มันมีลักษณะ ของข้างหลังลอยตรงกับรูป งั้นผมต้องเปลี่ยนแน่เลย เอานี่มาแปะนี่ เออ แปะนี่ แล้วก็แปะนี่ โอ้โห ไม่ ยัง ยังไม่เสร็จ ต้องไปหา อ๋อ นู่นนู่นนู่นอ๋อ โอเค Genius ครับผมนะเออ มีอะไรแบบนี้เล่นด้วยปั๊บนี่แล้วก็ไปตรงโน้น Genius เรียบร้อยประตูเปิดประตูที่สิบเอ็ดโอเค เนี่ย พอเล่นเล่นไปสักพักมันจะเริ่มเออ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  อย่ามืดดิ กี้เข้าไปแล้วมันมืดสนิทเออทำไมมันมืดสนิทขนาดนั้นนะ ไม่เข้านะเว้ยถ้ามันมืดขนาดนั้นนะ เฮ้ย ทำไมมันมืดฟะ เอ๊ะ เราวิ่งโอ้ โอ้ มองเห็นอะไรตรงนั้นด้วยผมเนี่ย เหมือนถ้าเรายืนอยู่สักแป๊บหนึ่ง มันจะมีเอฟเฟกต์ขึ้นเอ๊ะหรือเปล่า ไม่แน่ใจประตูเรืองแสงเราไปเลยก็ได้มั้ง ไม่น่าจะมีอะไรมองเห็นแล้ว โอเค มาถึงประตูสิบสอง เออเปิดนี่ต่อ ต้องพยายามอย่ารีบปะรู้สึกว่าถ้ารีบจะแย่โอ้ โอเคเราอยู่ในโซนที่ มีที่หลบเยอะกูได้ยินเสียงวุบ วุบปุ๊บ ทันเว้ย ฮู้ เอาตัวรอดจากรัฐสำเร็จ let's go คือ achievement มาผมเนี่ย มันจะมีเสียงโผล่มาเอ้ย เอ๊ะ ไปไงอ่ะ มันปิดไว้เอ๊ะนี่ประตู เอ๊ะใช่นี้ด้วย ต้องพยายามหาที่แอบ บ่อยๆผมเนี่ย ผมว่าเรารีบไปว่ะแถวนี้มีที่แอบ เออ ที่แอบที่แอบอยู่ไหนที่แอบนี่มีที่แอบไหมเอ้ยเดี๋ยวขอเปิดลิ้นชักหาของเผื่อจะมีของอะไรดีๆเห็นมีแต่ตังค์ นี่อะไรคีย์บอร์ดเพื่ออะไร เอ๊ะ แม่งเอ้ยแถวนี้ไม่มีที่หลบเลยอ่ะอู้ไฟฉาย let's go baby แต่ว่าไฟฉายก็มีแบตจำกัดอีกต่างหาก เออแต่ถ้าเรามีนี้แล้วก็ไหนไฟฉาย โอ้ let's go baby เส้นน่าจะเป็นจำกัดใช่แต่เพราะว่าผมมีไฟฉายแล้ว ส่องหน้าผีมันจะไม่กล้ามาเราไม่แน่ใจโอเคปิดกัน ใช้ตอนจำเป็นนะผมเนี่ย เออในโซนที่ไฟเปิดไม่ต้องใช้ก็ได้ มาถึงประตูที่สิบแปดแล้วจะไปถึงประตูไหนมันจะมีถึงสุดประตูไหนประตูร้อยเลยป่ะ <laughs> ก็จะเยอะไปไหม เออเว้ย อย่าด้วยกวีไฟฉายบิ โอเค มันพอมังเห็นอย่าเพิ่งใช้เดี๋ยวว่าเปลืองจริง <laughs> เอ๊ะ ทางไหน ไม่ใช่ทางนี้เมื่อกี้เปิดอะไรจากทางไหน ตอนระวัง มันจะมีเสียงอยู่ตอนที่มันจะมีอะไรโผล่มานี่เสียงมาแต่ไกล อ๋อประตูนี้คุ้นๆ เหมือนเคยมาแล้วประตูนี้ โอเค มีประตูไอ้มีตู้อยู่ จำตู้ไว้ โอ้ยฮาเดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็นตู้อยู่ไหนตู้อยู่ไหนตู้อยู่ไหนมองหาตู้ไม่เจอเดี๋ยวกูมีไฟฉายมีไฟฉายเว้ยกูมีไฟฉายเว้ย ประตูตู้ตู้ตู้อยู่ไหนตู้อยู่ไหนตู้อยู่ไหนกูหาตู้อยู่หาตู้ไม่เจอเลยเดียวดิ อ่าโดนไปหนึ่งดอกแต่ว่าเราไปต่อข้างหน้าได้เดี๋ยวมาข้างหลังแน่เลยแต่ว่าตู้ไม่เห็นตู้เลยอ่ะเอ๋ ไอ้นี่ใครนะจะเป็นตัวอื่น อืม คุณตายใจคนที่คุณเรียกว่าฮอล คุณต้องวิ่งหนีมันกูก็รู้ แต่ว่าอ๋อคือถ้าเกิดเจอมันดักหน้าต้องวิ่งกลับไปทางไง มันจะโผล่หน้าคุณเมื่อไหร่ก็ได้อ๋อถ้าเจอมันอยู่หน้าเราเราก็วิ่งไปอีกทางอะไรเงี้ยเหรอ ถ้ามันอยู่หน้าเราก็วิ่งไปทางสับไปสับมาอะไรแบบนี้อ๋อ รอบนี้ไปถึงประตูยี่สิบครับผมนะ ก็หนุกใช้ได้นะ เจอปีศาจแต่ละตัวนี่ก็จะต้องรับมือต่างกันไปด้วยเหรอถือว่ามีความครีเอทีฟมากแต่ก็โอเคผมนั่นคือการลอง Roblox Map Door ผมนะน่าสนใจนะเออถ้าเกิดใครให้ผมเล่นต่อกดไลค์กันเยอะก็แล้วกันนะผมนะถือว่ามาลอง sample เซิร์ฟโอเคใครชอบคลิปนี้เลยก็ไลค์แชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับผมนะถ้าเกิดใครอยากดูผมเล่นเกมนี้ต่ออีกก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะสวัสดีครับก่อน goodbye หน่อย good night.